โอเคอ่ะเปิดตำรา เปิดหนังสือหน้า 36 นะครับ หน้า 36 ทีนี้ หน้านี้นี่เขาจะพูดถึงเรื่อง โครงสร้างงานเหล็กแหละ โครงสร้างงานเหล็ก เขาจะพูดถึงเรื่องว่า เราจะติดหางเสือตำแหน่งไหนดี หางเสืองอแล้ว จะงอยังไงไม่ให้เกิดความเสียหายไปตีใบพัด กางออกมาทำยังไง จะทำให้กังหันเนี่ยหันหน้าสู้ลม ได้ถูกต้องนะครับ เขาจะออกแบบมา ในหนังสือที่ซื้อไปอ่ะ ผมไม่ได้ระบายสีแดงหรอกนะแต่นี่ผมระบายสีแดงเพื่อให้เห็นชัดว่า ตรงนี้มันมีเหล็กอีกหนึ่งชิ้นขึ้นมา ตัวเนี้ยตัวสำคัญที่จะทำให้ หางเสือเนี่ยกางไปที่120กางไปที่120องศาเอ้ยกางไปที่20องศานะครับกางไปที่20องศา เหล็กชิ้นนี้ก็8มิลเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้วัดมาที่100มิล นะ20มิล56มิล แล้วที่เหลือก็วัดเฉียงมา มันจะได้เหล็กตัวเนี้ยไว้สลับเชื่อมกับบูม บูมก็คือตัวนี้ นะบูมตัวกังหันเนี่ย เชื่อมกับบูม แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เชื่อมกับ หางเสือ หางเสือเนี่ย เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็น ขนาด1นิ้วนะครับ เส้นผ่านกลาง1นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลาง1นิ้ว ยาว9นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ออกอีแปะ4หุน4หุนหรือ5หุนก็ได้ปิดข้างหลังซะ แล้วเดี๋ยวเราจะร้อยน็อตกันหางเสือหลุด ในตำราเขาไม่มี แต่ตัวนี้ผมมาทำเพิ่มเพราะว่า ปัญหาที่เจอคือพอไม่ได้ต่อโหลดหรือฟิวขาดเนี่ย กังหันจะหมุนฟรีมาก ลมค่อยๆก็หมุนฟรีเร็วแล้วทีนี้หางเสือก็งอหลบ หางเสือก็งอไปงอมาปุ๊บสุดท้าย ตัวหางเสือเนี่ยมันหลุดออกมาจากแกนตัวนี้ นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องล้มเสาเอา กังหันไปใส่อีก ถ้าฟิวขาดอีกก็ต้องมาล้มเสียเวลา เดี๋ยวเราจะเจาะน็อต ถ้าดูในรูปภาพ ในแฟลชไดรฟ์ โฟลเดอร์ที่เขียนว่า รูปภาพตัวอย่างอ่ะ ก็จะเห็นผมเอา stud น็อตร้อยเข้าไปกันให้มันให้ตัวได้ประมาณ1นิ้ว นั้นตัดก็จะตัดปัญหาเรื่องหางเสือหลุดไปได้นะครับ ทีนี้เราจะติดเหล็กตัวเนี้ย เราจะติด ตำแหน่งไหน เราก็จะวัด center จากกึ่งกลางมาเลยกึ่งกลางเสาเนี่ยบูมตัวเนี้ย ยอตัวนี้นะ วัดมาที่35องศา อ่ะ วัดมา35องศาปุ๊บก็จะได้ตำแหน่ง ยึด แกนสวมหางเสือตัวนี้นะครับเนี่ยแกนสวมหางเสือตัวนี้ เหล็กตัวนี้ก็จะยาวอยู่ที่เมตร20ใบพัดยาวเท่าไหร่หางเสือยาวเท่านั้นแหละบูมตัวเนี้ยนะครับ ทีนี้บากตัวเนี้ย ถ้าทำตามตำราเนี่ย พอพายุมามันจะเริ่มฉีกตรงนี้ ฉีกมุมนี้ ครับเวลามันตกปุ๊บมันจะกระแทกมีน้ำหนักนิดนึงมันจะเริ่มฉีกตรงนี้ เวลาจะทำ ตัวบังคับหางเสือจะให้งอมากงอน้อยแล้วก็หลบพายุได้ไงเนี่ย เปิดไปหน้า37นะ37แล้วก็จะเจอเหล็กอยู่2ชิ้นประกบไว้ พอหางเสือ กางออกปุ๊บเนี่ย เหล็กชิ้นนี้ก็จะไปงัดกับเหล็ก แดงๆเนี่ยที่ผมระบายสีไว้เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะไปงัดด้านหลัง ไปงัดด้านหลัง พอพายุมาปุ๊บ พอพายุมา หางเสือมันก็จะงอหลบพายุมันไม่ได้งอขนานกับพื้นโลกนะครับมันงอยกขึ้น นะครับมันก็จะมีน้ำหนักอยู่ งอเสร็จปุ๊บ มันจะงอเท่าไหร่ล่ะ เหล็กตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังคับ นะจะเป็นตัวบังคับ ว่าให้เหล็กชิ้นนี้ มางัดกับเหล็กแผ่นนี้ ก็คือมางัดกับตัวนี้ตัวแดงๆเนี่ยเหล็กชิ้นแดงเนี่ย พองัดเสร็จปุ๊บ หางเสือก็จะ ไม่งอเกินแล้วก็คือ หางเสือก็จะไม่งอเกิน ในตำราเขาบอกให้ขนาน แต่พอทำแล้วเนี่ยเหล็กเราไม่ได้ไปจ้างเขากลึงที่ ช่องว่างให้ห่างน้อยเราใช้เหล็ก1นิ้วกับนิ้ว2มาสวมกันมันเลยให้ตัวได้ หางเสือก็เลยมาตีกับใบพัด อ่ะหางเสือก็จะมาตีกับใบพัดนี่หักเพราะฉะนั้นเวลาทำจริงๆเนี่ยเราให้ลบลงมา10องศา ลบมา10องศา ในตำราผมก็จะเขียนอยู่ อันนี้หน้า37หน้า37เห็นไหมผมจะเขียนว่าลบ10ลบ10ตัวนี้ก็ทำตามตำราเลย พอขนานกับตัวใบพัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ กางออกไปอีก10บวกอีก10องศานะครับแต่พอมันจะงอหลบเนี่ย พอขนานเสร็จปุ๊บเราก็ลบไปอีก10แล้วก็ แตกจุดนี้ได้เลย นะครับ แล้วเวลามันโยกให้ตัวเนี่ยมัน หางเสือมันจะ หางเสือตัวเนี้ย มันจะไม่เกินมาตีกับใบพัด นะครับ อันนี้ว่าด้วยเรื่องหางเสือเนาะอีกนิดนึง ไม้อัดนี่ ไม้อัดใช้ขนาด36นิ้ว กับ24นิ้ว ให้อยู่ในพื้นที่นี้นะครับให้อยู่ในพื้นที่คุณจะทำเป็นรูปทรงอะไรก็ได้อย่างพวกฝรั่งกลุ่มนี้เขา ทำเป็นรูปรัฐของเขาประเทศของเขา แต่ให้มันอยู่ในรูปทรง3ฟุตคูณ2ฟุตนะมันออกมาเป็นทรงนี้ แล้วก็ตัดขอบมุมซะหน่อยมนซะหน่อยมันจะออกมาสวยมาก นะครับถ้าทำเป็นสี่เหลี่ยมอะไรมันจะทื่อๆไปหน่อย หนาก็10 มิลถึง12 มิล ถ้าอยากได้ทนทานคุณจะเป็น แผ่นพลาสติกแผ่นสแตนเลสแผ่นอะไรก็ว่าไปอีกทีนึงนะครับ แต่น้ำหนักต้องไม่เกิน น้ำหนักต้องไม่เกิน ตัวอย่างที่เขาทำให้เพราะฉะนั้นหาไม้อัดมาวัดมาตัดไซส์ตามแบบก่อน ไปชั่งน้ำหนักดูแล้วค่อยหาวัสดุอะไรมาทำเลียนแบบ หางเสือเบาไป ยัง กังหันกำลังหมุนจะได้ไฟ หางเสือเบาก็จะงอหลบพายุก็จะไม่ได้ไฟฟ้า หางเสือหนักไปพายุมาแล้วก็ไม่ยอมหลบพายุ เสาก็จะพังสลิงก็จะพัง หนักไปก็ไม่งอเบาไปก็ไม่งอนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูความสมดุลด้วยทำตัวที่หนึ่งตามแบบก่อน พอเป็นแล้วชำนาญแล้วค่อยแก้ไขนะครับ อ่ะเดี๋ยว ที่เหลือก็ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการประกอบแหละ โอเคอ่ะเดี๋ยวต่อเรื่องการประกอบอีกทีหนึ่ง